พลเรือเอกใน Bounty Run บอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมว่าพลเรือเอกเนี่ยคือมันมีได้หลายคนนะฮะมันจะไม่เหมือนจอมพลเรือที่มีได้แค่คนเดียวนะฮะคุณผู้ชมตัวแรกก็คืออาคาอินุฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครดึกดำบรรพ์นะฮะเอามาเล่นปกตินี่คือ เออไม่เก่งเลยฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าสมมติไปเจอใน Survivor หนึ่งร้อย คนอ่ะก็ค่อนข้าง skill กว้างฮะเอาไปต่อเลือดพวกจะมาหวัง Survivor หนึ่งร้อย คนได้นะคุณผู้ชมถัดมาคือคูซันฮะดึกดำบรรพ์เหมือนกันฮะตัวละครตัวนี้แน่นอนฮะดึกดำบรรพ์แบบนี้เอาไปเล่นคือไม่มีความสามารถอะไรเลยนะฮะแต่ถ้าสมมติไปเจอใน Survivor หนึ่งร้อย คนก็คือชอบแช่แข็งชาวบ้านชาวช่องเขาทำทำไมก่อนนะฮะแล้วถึกด้วยนะคุณผู้ชมอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวถัดมาคือคิซารุฮะตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครพลเรือเอกที่เป็นสายดึกดำบรรพ์ที่เล่นเยอะที่สุดแล้วฮะคุณผู้ชมว่าเมื่อก่อนเขาชอบเอาตัวเนี้ยไปไปลง rank กันนะคุณผู้ชมแล้วก็แบบข้าม map ได้เพราะว่ามันขึ้นไหวได้ค่อนข้างไกลมากๆนะตัวนี้และตัวสุดท้ายฟูจิโทระฮะแรงสุดกว้างสุดนะ skill กว้างเป็นปาวานแล้วคุณผู้ชมตัวละครตัวนี้นะมีคนเล่นเยอะที่สุดแล้วว่าเก่งสุดฮะ